สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ STORY กันค่ะ แหล่งข้อมูลของเราก็คือ ข้อความบางส่วนจากบันทึกของ Lion เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือการกลั่นเอาแก่นคิดสำคัญเกี่ยวกับการเล่าเรื่องออกมาว่า เออ บันทึกนี้ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง แล้วจะหยิบจับไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างค่ะอ่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มสำรวจกันเลยนะคะ
ครับ จุดที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ของบันทึกนี้เลยนะครับ คือลักษณะเฉพาะตัวที่ผู้เขียนเขาบอกไว้ตั้งแต่แรกเลย ว่าเป็นการรวมเรื่องเล่าหลากหลาย ไม่ได้เน้นความเป๊ะทางภาษาหรือความถูกต้องอะไรมากมาย แต่เน้นแบบว่าความรู้สึกล้วนๆเลย ชวนให้อ่านเพลินๆเหมือนฟังเรื่องเปรียบเปรย หรือบางทีก็ให้ผู้อ่านไปหาประโยชน์เอาเองตามมุมมองส่วนตัวเขาเลยครับ แล้วก็ยังมองว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น เพื่อสื่อสารกับจิตใต้สำนึกถึงสิ่งที่ต้องการ อันนี้ก็คือกรอบที่เราจะใช้สำรวจแล้วก็ตีความกันในวันนี้ครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ งั้นเราพุ่งไปที่ประเด็นหลักๆ ของวันนี้เลยดีกว่า หัวข้อการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ STORY เนี้ยค่ะ มีใจความสำคัญว่ายังไงบ้างคะ
ครับ คือแก่นหลักที่บันทึกเขาเสนอมาเนี่ยนะครับ คือถ้าเรามีแผนอะไรสักอย่างอยู่ในใจ แล้วก็อยากชวนคนอื่นมาร่วมด้วย แทนที่จะเดินไปชวนเขาตรงๆเลยนะ บันทึกเขาแนะนำว่าให้ลองเล่าเรื่องของแผนนั้นให้ฟังอย่างน่าสนใจดูก่อน ว่า เออ มันคืออะไร เป็นมายังไง แล้วค่อยถามความสนใจทีหลัง หรือบางทีอาจจะไม่ต้องถามเลยด้วยซ้ำครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าสร้างบรรยากาศให้เขารู้สึกสนใจเองก่อน แทนที่เราจะไปกดดันหรือไปชวนเขาให้ร่วมมือตั้งแต่แรกแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่ใช่ มันเหมือนเป็นการใช้หลักจิตวิทยาการโน้มน้าวใจอย่างหนึ่งเลยนะ การเล่าเรื่องก่อนเนี่ย มันช่วยกระตุ้นแบบว่าความอยากรู้โดยธรรมชาติของคนฟังอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยลดกำแพงป้องกันตัว หรือเอ่อแรงต้านที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าคนฟังรู้สึกว่า เอ๊ะกำลังถูกชักจูงโดยตรงหรือเปล่า มันเหมือนเปิดพื้นที่ให้เขาได้พิจารณาข้อมูลที่น่าสนใจเหล่านั้นก่อน แล้วค่อยตัดสินใจจากความรู้สึกของตัวเองจริง ๆ บางทีนะครับพอฟังจบเนี่ยเขาอาจจะเอ่ยปากแบบ ขอร่วมด้วยคนเองเลยก็ได้นะ โดยที่เรายังไม่ได้ชวนเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ ทำให้มันน่าสนใจจนเขาอยากเข้ามาเอง ทีนี้ในบันทึกมีแนวคิดอื่นอีกไหมคะ ที่จะช่วยให้การเล่าเรื่องของเรามันน่าสนใจมากขึ้นไปอีก เหมือนจะมีเรื่องให้ถามเอ๊ะพูดถึงก่อนหน้าเรื่อง story ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เกี่ยวข้องอย่างยิ่งเลยครับ การถามเนี่ยไม่ว่าจะถามก่อนหรือถามระหว่างที่เราจะเล่าอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราไม่แน่ใจในความเข้าใจของอีกฝ่าย หรือสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ มันช่วยให้เราจับทิศทางได้ถูกทำให้เรื่องที่เราเล่ามันตรงกับสิ่งที่ผู้ฟังอยากรู้จริง ๆ หรือช่วยคลายความสงสัยของเขาได้ตรงจุดเลย เป็นการหลีกเลี่ยงการเอ่อเดาสุ่ม หรือการคิดไปเอง ซึ่งอาจทำให้เรื่องมันน่าเบื่อ หรือไม่ตรงประเด็นไปเลยก็ได้ ในบันทึกยังมองว่าการถามเนี่ยเป็นการรับผิดชอบต่อตัวเองด้วยนะ คือเพื่อไม่ให้เราสื่อสารอะไรผิดพลาดไปทำร้ายความรู้สึก หรือความเข้าใจของใครโดยไม่ตั้งใจ
อ๋อ ฟังดูแล้วการถามก็เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยปรับจูนเรื่องเล่าของเราให้เข้ากับผู้ฟังณตอนนั้นเลยนะคะ แล้วเรื่องเห็นอกเห็นใจ empathy ล่ะคะ อันนี้ดูเป็นอีกหัวข้อที่สำคัญมากๆเลย เรื่องนี้จะมาช่วยเสริมพลังการเล่าเรื่องของเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้ามองในภาพกว้างขึ้นไปอีกเนี่ย ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy เนี่ย ต้องบอกว่านี่คือหัวใจเลยครับ การจะเล่าเรื่องให้น่าสนใจสำหรับใครสักคนได้จริงๆอ่ะ เราต้องพยายามทำความเข้าใจมุมมอง ความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเสียก่อน ซึ่งมันต้องอาศัยความเห็นอกเห็นใจเนี่ยแหละครับ ในบันทึกเขาก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับการจัดการโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะ ถ้าเราเห็นโพสต์ไหนที่ให้ความรู้สึกดี ก็กดบันทึกเก็บพลังงานบวกไว้ แต่ถ้าเจอโพสต์ที่ไม่สบายใจ ก็กดซ่อนไปเพื่อปลดปล่อยพลังงานลบนั้นออกไป ทั้งหมดนี้เขาบอกว่าทำด้วยความเห็นอกเห็นใจ ทั้งต่อคนโพสต์แล้วก็ต่อตัวเราเองด้วย การเล่าเรื่องก็คล้ายๆกันครับ คือการเลือกส่งมอบพลังงานที่ดี ผ่านเรื่องเล่าของเรา โดยอาศัยความเข้าใจและเห็นใจผู้รับสารเป็นพื้นฐานสำคัญเลย
อืม เหมือนกับการเลือกใช้คำพูด เลือกเนื้อหาที่มันสร้างสรรค์ไม่ไปทำร้ายความรู้สึกกันนะคะ น่าสนใจค่ะ มีอีกคำหนึ่งที่เจอในบันทึกคือคำว่า สภาวะการ field ที่หมายถึงการรับรู้สิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยไม่รีบใส่อารมณ์หรือการตัดสินเข้าไปทันที แนวคิดนี้จะเอามาปรับใช้กับการเล่าเรื่องได้ไหมคะ หรือว่ามันเกี่ยวกับอะไร
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ปรับใช้ได้เลยนะ อาจจะมองได้สักสองแง่มุมครับหนึ่งคือก่อนจะเล่าอะไรเนี่ย ลองทำความเข้าใจสภาวะการ หรือบริบทของผู้ฟัง รวมถึงสภาพแวดล้อมณตอนนั้นก่อน เพื่อให้เรื่องที่เราจะเล่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์จริงๆสองคือลองเล่าเรื่องในลักษณะที่เอ่อเป็นกลางมากขึ้น คล้ายๆ กับประโยคบอกเล่า หรือการรายงานข้อเท็จจริง แบบที่บันทึกเปรียบเปรยว่า ไม่ต้องรีบใส่การตัดสินว่าถูกหรือผิดดีหรือชั่วลงไปทันที คือวิธีนี้มันจะเปิดพื้นที่ให้ผู้ฟังได้คิดได้ตีความด้วยตัวเอง ซึ่งสำหรับผู้ฟังบางคน การเล่าแบบนี้อาจจะน่าสนใจกว่าการถูกชี้นำก็ได้ครับ
เขาไปต่อยอดความคิดเอง ทีนี้บันทึกยังพูดถึงการคิดต่าง various ด้วยว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามด้วยซ้ำคือแต่ละคนมองสิ่งเดียวกันก็อาจจะเห็นต่างกันไปได้ เราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้กับการเล่าเรื่องของเรายังไงดีคะ
ผู้ฟังแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีมุมมอง มีความเชื่อ หรือประสบการณ์ที่ต่างจากเรา มันช่วยให้เราเล่าเรื่องด้วยท่าทีที่ แบบว่า เปิดกว้างมากขึ้น ไม่พยายามยัดเยียดความคิดของเราเพียงด้านเดียว อาจจะลองนำเสนอมุมมองที่หลากหลายขึ้น หรือเล่าในลักษณะที่เคารพความแตกต่างนั้นๆ โดยใช้ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน อย่างที่บันทึกได้กล่าวไว้ คือวิธีเนี้ยไม่เพียงแต่จะทำให้เรื่องน่าสนใจชวนให้ขบคิดมากขึ้นนะ แต่ยังช่วยให้เรื่องของเราได้รับการยอมรับจากผู้ฟังที่หลากหลายกว่าเดิมด้วยครับ
โห ฟังดูแล้วองค์ประกอบของการเล่าเรื่องที่ดีนี่มันมีหลายมิติมากๆเลยนะคะ ทั้งเทคนิค ทั้งจิตวิทยา ทั้งความเข้าใจผู้อื่น แล้วถ้าเราอยากจะเรียนรู้ล่ะคะ อยากจะเล่าเรื่องให้น่าสนใจขึ้น ตามแนวทางของบันทึกนี้ เราควรจะเริ่มยังไงดี เพราะดูเหมือนว่าผู้เขียนจะย้ำเรื่องการเรียนรู้บ่อยมากๆเลยในบันทึกเล่มนี้
ใช่เลยครับคำว่าเราจึงต้องเรียนรู้เนี่ยปรากฏอยู่เสมอๆเลยในบันทึก วิธีการเรียนรู้หลักๆ ที่บันทึกเขาเสนอมา ก็คือผ่านการสังเกตการณ์ครับ สังเกตตัวเองว่าเราตอบสนองต่อเรื่องเล่าแบบไหน สังเกตคนอื่นว่าเขาเล่าเรื่องกันยังไง เรื่องแบบไหนที่ดึงดูดใจผู้คน สังเกตสภาวะการต่างๆ รอบตัวเรา และอีกวิธีที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการลงมือทำควบคู่ไปกับการเรียนรู้ คล้ายๆ กับแนวคิดเรื่องนักอ่านกับนักทำที่บันทึกบอกว่าต้องเป็นทั้งสองอย่าง ถึงจะเข้าใจอย่างแท้จริง ดังนั้นการจะเก่งเรื่องเล่าเรื่องเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการสังเกตก่อน ว่าเรื่องแบบไหนที่ทำให้คนฟังเขารู้สึกดี หรืออินไปกับเรา แล้วก็ต้องลองฝึกเล่า ฝึกสื่อสารด้วยตัวเอง ปรับแก้ไปเรื่อยๆ จากผลลัพธ์และประสบการณ์จริงที่เราได้รับ เหมือนที่บันทึกพูดถึงเรื่องสิ่งที่ทำ do นะครับ ว่าผลของการกระทำมันจะสะท้อนกลับมาให้เรารู้เอง
อ๋อ หมายความว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสินะคะ แต่ต้องเรียนรู้จากการสังเกต แล้วก็ลงมือทำจริง ปรับไปเรื่อยๆ แล้วการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันล่ะคะ นอกเหนือจากการชวนคนมาร่วมแผนงานตามตัวอย่างตอนต้นๆ แล้วเนี่ย มันมีประโยชน์ในมิติอื่นอีกไหมคะ
ไม่ใช่แค่เรื่องงาน หรือชวนคนทำโปรเจกต์เท่านั้นนะ แต่ใช้ได้กับการสื่อสารแทบทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยในที่ทำงาน การอธิบายไอเดียให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจ การพูดคุยกับคนในครอบครัวให้ราบรื่น หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพราะเมื่อเราสามารถเล่าเรื่องได้น่าสนใจ สื่อสารได้ชัดเจน เข้าใจง่าย แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจผู้ฟังเนี่ย มันก็จะช่วยสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกัน ลดโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งได้เยอะเลย ในบันทึกมีส่วนที่พูดถึงต้นเหตุ ซึ่งชี้ว่าความคล้ายคลึงนำไปสู่ความรัก ส่วนความแตกต่างนำไปสู่ความขัดแย้ง การเล่าเรื่องที่ดีเนี่ยอาจจะช่วยเชื่อมโยงหาจุดร่วม หรือทำให้ความแตกต่างนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การเล่าเรื่องที่ดียังเป็นการส่งต่อพลังงานบวก สร้างบรรยากาศดีๆ ให้แก่กันด้วยครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วตามแนวคิดของบันทึก ก็น่าจะนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นด้วย
โอ้โห พอมองแบบนี้แล้วการเล่าเรื่องนี่เป็นทักษะชีวิตที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ สรุปแล้วจากการที่เราได้สำรวจบันทึกของ Lion ในวันนี้เนี่ย เราก็ได้แก่นคิดสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเปิดด้วยเรื่องเล่าที่น่าสนใจก่อนจะเชิญชวน การใช้คำถามเพื่อความเข้าใจแล้วก็ปรับจูนเรื่องของเรา การให้ความสำคัญมาก ๆ กับความเห็นอกเห็นใจ การยอมรับแล้วก็เคารพในความแตกต่างทางความคิด และสุดท้ายก็คือการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่งผ่านการสังเกตแล้วก็ลงมือทำจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นว่า การเล่าเรื่องที่มีประสิทธิภาพตามแนวทางของบันทึกนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค หรือวาทศิลป์แบบผิวเผินเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความเข้าใจในตัวเอง เข้าใจผู้คนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง และเมื่อเราทำได้ดี มันก็มีพลังในการสร้างผลลัพธ์ที่เราต้องการได้จริง ๆ นะครับ ทั้งในแง่ของความสำเร็จในสิ่งที่ทำแล้วก็ความสุขในการใช้ชีวิตด้วย
ค่ะ บันทึกเล่มนี้ให้ความสำคัญกับความรู้สึก แล้วก็การสื่อสารกับจิตใต้สำนึกมากเป็นพิเศษเลย ลองทบทวนดูสิคะว่า เรื่องราวที่เรามักจะหยิบยกมาเล่าให้คนอื่นฟังอยู่บ่อยๆ ซ้ำๆนั้นนะคะ แท้จริงแล้วมันกำลังสะท้อนมุมมอง ความรู้สึก หรือสิ่งใดที่จิตใต้สำนึกของเรากำลังให้ความสำคัญ และพยายามดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเราอยู่หรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการร่วมสำรวจค่ะ